ใครติดยาถ่ายฟังทางนี้จ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คคุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย เวลาที่เรารับประทานยาถ่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือวันหนึ่งที่เราไม่มียาถ่ายอะค่ะ ร่างกายเราอะมันก็จะเหมือนชินอะแล้วเราก็จะไม่สามารถทำให้ลำไส้อะค่ะ มันขยันได้เหมือนที่เวลาที่เรามียาถ่าย เพราะเราถูกยาเนี่ยกระตุ้นเราให้มันขยันตลอดบีบตลอด แล้วก็ทำให้เราขับถ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่เราควรทำอะค่ะก็คือเราต้องเลิกพฤติกรรมการรับประทานยาถ่ายได้แล้ว แต่ประเด็นก็คือเราจะต้องค่อยๆลดยาถ่ายลงค่ะ อย่าเพิ่งไปเหมือนหักดิบมัน เพราะอะไร เพราะร่างกายเราอะมันถูกสอนด้วยยาถ่ายมาถูกเหมือนอารมณ์เหมือนมีคุณครูมาตีเราทุกวันอะให้เราขยัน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  แต่สุดท้ายอะพอเราอยากขยันด้วยตัวเอง มันไม่มีคุณครูอะค่ะ มันก็ไม่ชิน เพราะฉะนั้นคือร่างกายเราก็เลยยังไม่ยอมขยันสักที เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยร่างกายด้วยการกินไฟเบอร์ กินโปรไบโอติก กินพรีไบโอติก แล้วก็สร้างวินัยในการขับถ่ายไปขับถ่ายทุกเช้าหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ให้มันได้ก่อน เสร็จแล้วทีเนี้ยค่ะ ให้เราค่อยๆสวนทางกัน เราปรับพฤติกรรมให้ดีขยันขึ้นว่าง่าย ๆ แล้วก็ให้เราอะค่ะ ค่อยๆลดยาถ่ายลดตัวเคี่ยนตีเราลงไปอะนะคะ สุดท้ายอะค่ะ พอมันแทนที่กันได้ เราก็จะสามารถแบบไม่ต้องรับประทานยาถ่ายได้ เพราะจริงๆอะการรับประทานยาถ่ายอะค่ะ มันก็คือเป็นสิ่งแปลกปลอมเนี่ยแหละ ที่เราอะไปบังคับร่างกายมันไง ซึ่งเราไม่สามารถทำแบบนี้ได้ตลอดชีวิตอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคือลองดูค่ะ เราลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อให้ระยะยาวอะค่ะ เรามีสุขภาพที่ดีจากเราด้วยวิธีทางธรรมชาติจะดีที่สุดนะคะ แล้วก็เคล็ดลับดีๆแบบนี้นะคะ ในช่องจ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คมีเต็มไปหมดเลย คอมเมนต์กันเข้ามาได้ว่าถ้าใครลองไปทำแล้วมันยังทำไม่ได้อะไรก็มาถามเคล็ดลับใหม่ๆกันได้ต่อนะคะ ก็จ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คอยากให้คนไทยทั้งประเทศมีสุขภาพดีค่ะ